ก่อนที่จะได้ผู้หญิงที่สวยที่สุดในซอยเป็นแฟนเนี่ย นายเกษมต้องเฉือนคมหักเหลี่ยมกับร้อยเอกหนุ่มรูปหล่อแล้วก็ข้าราชการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต รวมทั้งน้องชายเสี่ยใหญ่ ทั้งที่เขาตกเป็นรองทุกประตูเนื่องจากผ่านวัยฉกรรจ์ไปแล้ว รายได้ก็ไม่ค่อยแน่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ที่เอาชนะใจการดาได้ก็คือนายเกษมเป็นคนซื่อๆพูดจาตรงไปตรงมา ยินดีส่งเสียพ่อแม่ของฝ่ายหญิงตั้งแต่หล่อนยังอยู่ระหว่างชั่งใจว่าจะเลือกใครดีแล้วก็ให้เผอิญว่านายทหารรูปหล่อนะแอบไปเป็นกิ๊กกับเพื่อนหญิงของหล่อน ส่วนข้าราชการคนนั้นก็มีนักร้องสวนอาหารแสดงตัวเป็นคู่นอนอย่างเปิดเผย และสำหรับน้องชายเสี่ยนะเป็นคนเจ้าชู้ฟันผู้หญิงไม่เลือกหน้า วางใจอะไรไม่ได้เลยอ่า ว่ากับหล่อนนี่เขารักจริงหวังฟันหรือรักจริงหวังแต่งกันแน่ เพราะฉะนั้นนายเกษมก็เลยเป็นทางเลือกที่ใช่ เพราะว่าเขายังโสดสนิทแล้วก็ไม่เจ้าชู้ทำงานขยันตัวเป็นเกลียว มีเงินในบัญชีก้อนใหญ่พอฝากผีฝากไข้ได้ ลงท้ายก็ยอมแต่งงานกับนายเกษม บ้านนายเกษมอยู่ในซอยลึกแห่งหนึ่งย่านชานเมืองแต่ว่าอยู่ในซอยย่อย แยกจากซอยหลักอีกทีหนึ่ง นอกรั้วบ้านบนพื้นที่สองร้อยตารางวา ไม่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังยังเป็นป่าหญ้ารกชัด เพราะว่าเป็นที่ดินจัดสรร คนที่ซื้อส่วนใหญ่เขาซื้อไว้เก็งกำไร มีนายเกษมคนเดียวที่ตัดสินใจซื้อที่ปลูกบ้านอ่าเป็นบ้านตึกสองชั้นอยู่อาศัย เมื่ออยู่กินกันแล้วการดาก็หอบเสื้อผ้ามาอยู่กับเขาที่นั่นด้วย ปกตินายเกษมใช้บริวารวินมอเตอร์ไซค์ที่ปากซอยเป็นประจำ ตอนนั้นมือถือยังแพงมากเขาก็เลยตีสนิทกับร้านขายโจ๊กปากซอย ซึ่งมีโทรศัพท์บ้านใช้ ถ้าต้องการให้นายปุ้มมอเตอร์ไซค์รับจ้างสีกันแวะมารับที่บ้านเมื่อไหร่ก็จะโทรฝากบอกไปกับเจ๊ร้านโจ๊ก ซึ่งร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวินมอเตอร์ไซค์เจ๊แค่โบกมือส่งซิกนายปุ้มก็รู้แก้วบึ่งมารับเขาที่บ้านทันที แต่หลังจากอยู่กินกับการดา หล่อนขับรถเก่งทั้งรถเก๋งรถปิกอัพ อ้อนให้เขาซื้อรถขับสักคัน นายเกษมรักเมียก็ตามใจซื้อรถญี่ปุ่นมือสองสภาพดีให้ใช้ จะว่าไปก็เป็นการดีสำหรับเขาเพราะว่าการดาเนี่ยขับไปส่งเขาถึงที่ทำงานได้เลย ไม่ต้องวุ่นกับวินหรือว่าแท็กซี่มิเตอร์อีกต่อไปอีก อยู่กินกันห้าหกปี ก็น่าแปลกใจที่ยังไม่มีลูกด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของเขาลดลงแต่อย่างใดเพราะว่าการดาเอาอกเอาใจนายเกษมสารพัดอย่าง บ้านช่องปัดกวาดเช็ดถูสะอาดเอี่ยมอ่องไม่ต้องจ้างสาวใช้ให้สิ้นเปลือง ฝีมือปรุงอาหารก็เข้าข่ายแม่ครัวหัวป่าอ่า แม่ครัวมาประจำบ้านให้ยุ่งยากไม่ต้องไปหามาหรอกอืมเธอทำได้ ท่ามกลางความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตนั่นเอง คืนหนึ่งการดาหลังจากกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บางกระบือ เมื่อกลับถึงบ้านหล่อนดูแปลกไปจากการดาคนเดิมยังกะแก่ไปอีกสามสิบปีอย่างกระทันหัน เวลาเดินนี่หลังโกงยังกะยายแก่ไวไม้ใกล้ฝั่ง พูดคุยด้วยก็เอาแต่หลบหูหลบตาเหมือนกับมีพิรุธอะไรสักอย่าง ที่นายเกษมยังเดาไม่ถูก เสียงพูดก็เปลี่ยนไปมีสำเนียงคล้ายๆคนอีสานทั้งๆที่หล่อนเป็นคนกรุงเทพนี่เอง ถึงเวลาเข้านอนหล่อนก็ขอนอนที่ชุดรับแขกชั้นล่าง ไม่ยอมขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นบนอันเป็นความแปลกประหลาดที่นายเกษมไม่นึกว่าจะเกิดขึ้น แล้วร้ายยิ่งกว่านั้นการมาในมาดใหม่ของเมีย ทำให้นางจูลี่หมาจูขนปุกปุยที่เลี้ยงไว้มีอาการตื่นกลัวนายหญิงของมันอย่างเห็นได้ชัด แค่เดินเข้าใกล้มันก็รีบถอยหลังกรูดกรูดทำหางตก อันเป็นอาการหวาดกลัวของสุนัขเวลาเจอศัตรูตัวใหญ่กว่าหรือว่าอะไรที่อาจจะเป็นอันตรายกับมัน แล้วพอ อ่าเขากลับไปที่ห้องนอนชั้นบน มันก็ตะเกียกตะกายตามไปอยู่ในห้องนอนด้วยทั้งที่แต่เดิมนะมันรักนายหญิงยังกับอะไรดี สิ่งที่นายเกษมเอะใจขนาดหนักจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็คือ การดาอ้างว่าเวียนหัวขับรถไม่ได้ก็เลยทิ้งรถไว้ที่บ้านพ่อแม่แล้วขึ้นแท็กซี่กลับบ้านตัวเอง เมื่อประมวลความพิลึกพิลั่นหลายอย่างเข้าด้วยกันก็ทำเอานายเกษมนอนไม่หลับ คนอย่างเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากหนังสือก็อ่านถึงขั้นได้ฉายาว่าหนอนหนังสือทีเดียว เคยอ่านเจอจากหนังสือแนวศาสตร์มืดมนต์ดำบางเล่มระบุว่าผีปอบเนี่ยยังมีอยู่ในโลก ยังแฝงตัวอยู่ทั่วทุกหัวระแหงไม่ว่าในป่าในบ้านหรือว่าในเมือง ผีปอบเกิดจากผู้ร่ำเรียนมาทางมนต์ดำจนร้อนวิชาของเข้าตัวเองก็ทำให้กลายเป็นปอบไปได้อย่างลึกลับ ปอบที่มีอำนาจความเป็นปอบแก่กล้านี่มันสามารถถอดวิญญาณเข้าแทรกสิงใครก็ได้ที่อยู่ในช่วงเคราะห์หามยามร้ายพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เทวดาที่เคยรักษาจะทิ้งร่างไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวเป็นเหตุให้ปราศจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเอง จนผีซ้ำด้ำพลอยได้โดยง่าย ผีซ้ำก็คือหมายถึงผีจรมาจากที่อื่น ด้ำพลอยนี่แยกออกเป็นสองคำคือด้ำกับพลอย ด้ำนี่หมายถึงผีเหย้าผีเรือนพลอยนี่หมายถึงแม้กระทั่งผีเหย้าผีเรือนที่เคยปกปักรักษาเรา ก็พลอยมาเหยียบย่ำซ้ำเติมเราด้วย นายเกษมทนอึดอัดอยู่จนรุ่งเช้าก็โทรฝากบอกเจ๊โจ๊กให้เรียกนายปุ้มมารับไปยังปากซอย เพื่อจะขึ้นรถแท็กซี่ไปทำงานถึงที่ทำงานแล้วลาอยู่ครึ่งวันอ้างว่าป่วยต้องไปหาหมอ แต่หมอที่ไปหานี่เป็นหมอพลังจิตซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันในวัยเรียน ไปบอกเล่าให้หมอเวทได้รู้ถึงความผิดปกติของเมีย หมอเวทนั่งทางในได้ก็นั่งหลับตากำหนดจิตดูประเดี๋ยวเดียวก็พูดได้เป็นฉากฉาก เอ๊ะเมียแกนะดวงตกถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายนะเว้ย ผีปอบของคนร้อนวิชาถอดวิญญาณออกหาร่างใหม่พอดี พอเจอเมียแกตอนที่ไปเยี่ยมพ่อแม่ก็เลยฉวยโอกาสเข้าสิง อ้าว งั้นก็จริงอย่างที่ฉันระแวงอะสิ วะนี่ถ้าไม่ได้ยินจากปากของแกนะเป็นคนอื่นมาพูดฉันไม่ยอมเชื่อหรอก ปอบมีอยู่ในโลกจริงๆหรือว่าเพื่อน นึกว่ามีแต่ในหนังเรื่องปอบที่ฉายตามโรงหนังเอ้ย ผีที่คนสมัยก่อนพูดถึงนะมีจริงทั้งนั้นละไม่ว่าจะเป็นกระสือกระหังผีโพงผีพราย ผีตายโหงตามถนนสายต่างๆแม้แต่เสือสมิงก็มีจริง ไม่ใช่เรื่องในนิยายแนวป่าลึกลับสยองขวัญ ทำนองเดียวกันไก่หรือเป็ดถ้าในโลกไม่เคยมีเป็ดไก่อยู่เลยคนจะเอาสมองที่ไหนไปคิดค้นคำพูดใช้เรียกเป็ดไก่ขึ้นมาได้วะ นายเกษมเริ่มใจคอไม่ดี บ้านแสนสุขของเขาดูท่าจะเป็นแดนอันตรายที่ไม่น่าอยู่เสียแล้ว เออถ้าอย่างนั้นฉันจะกลับบ้านไปอยู่กับผีปอบได้ยังไงวะ แค่คิดว่าจะต้องกลับไปเย็นนี้ก็เสียวสันหลังแล้วเอ้ย ปัญหามันมีไว้แก้แต่ก็รอช้าอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าปอบร้ายตนนี้มันจะกัดกินตับไตไส้พุงเมียแกหมดภายในเวลาไม่กี่วัน ขืนรอช้าอีกไม่นานเมียแกจบเหแน่ ต่อไปก็จะกลายเป็นศพผีสิงแล้วออกอาละวาดเอากับชาวบ้าน เอ้ยแล้วฉันจะแก้ปัญหาได้ไงอะเพื่อนฝูง วิชาอาคมอะไรฉันก็ไม่มีสักอย่างเดียวอะฮะ แกไม่ต้องกังวลหรอกไอ้เรื่องปอบนะเป็นธุระของฉันเอง อย่าไปหาหมอผีที่อื่นมาปราบนะผีปอบตัวเนี้ยมันเป็นนักคาถาชั้นยอดเลย แต่ว่าร้อนวิชาจนกลายเป็นปอบถ้าหมอไสยศาสตร์มีพลังจิตไม่กล้าแข็งพอมีหวังเสร็จมันแน่ ก่อนพลบค่ำวันเดียวกันหมอเวทก็ติดตามเพื่อนเก่าไปปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของนายเกษม เห็นการดานั่งอยู่บนโซฟาเปิดทีวีดูอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง เวลาผ่านไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงดูมันรูปร่างหน้าตาหล่อนจะน่ากลัวขึ้นอีก ขอบตาเขียวคล้ำคล้ายๆเอายาหม่องไปป้ายไว้จนผิวเนื้อไหม้เป็นสีดำคล้ำ หล่อนหันมาสยะยิ้มเมื่อตอนที่นายเกษมเข้ามาบ้านแล้วเธอก็มีอาการผงะอย่างตกใจเมื่อเห็นใครอีกคนเดินตามมาติดๆพาใครมาวะท่าทางไม่น่าไว้ใจไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้ เกษมถอยหลังกรูดกรูดยังผวากับเสียงตวาดที่ดังมาจากเมีย เสียงนั้นแปลกเสียงดุร้ายเหมือนคนเจ้าโทสะ เขาก็รีบหันไปมองเพื่อน เอ้ย เออไม่ต้องกลัวเสม แกหลบไปยืนอยู่ตรงมุมห้องก่อนทางนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง นายเกษมถอยหลังจนไปยืนพิงผนังตึกด้านข้างบันไดทางขึ้นชั้นบน เพราะว่าบัดนี้เมียของเขาผลุดลุกขึ้นยืนประจันหน้ากับหมอเวทเขาให้แล้ว ร่างที่เคยงองุ้มยืดตรงในท่ายืนจังก้าห่างจากหมอเวทเพียงสามเมตร อ๋อที่แท้ไปตามคนมาเล่นงานกูนั่นเอง เอ็งเป็นใครกันไอ้หนวด เจ้าหมอเวทหัวร่อเบาๆอ่า เออ เปิดเผยตัวก็ดีแล้ว ฉันเป็นใครไม่ใช่เรื่องที่แกต้องรู้ ที่สำคัญก็คือแกมาสิงอยู่ในร่างเมียเพื่อนฉัน ตอนนี้แกทำร้ายเธอหนักหนาสาหัสพอแรงแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้แกทำอย่างนี้อีกเป็นอันขาดเฮ้เจอคนดีมีวิชาเข้าแล้วเลยนี่ เออรู้ซะด้วยว่าข้ากินเครื่องในนางนี่อยู่ ถ้ากินหมดนี่นางนี่ก็จงเป็นร่างของข้า อย่าหวังว่าแกจะไล่เขาออกไปได้เลย อ๋อแกยังพูดคุยรู้เรื่องนี่นะ แสดงว่ายังพอมีสติอยู่ไม่ใช่ร้อนวิชาจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แกเรียนวิชาอาคมมาไม่ใช่น้อยก็คงจะรู้จักวิชา คัดคุณไสยออกจากร่าง ฉันจะให้เวลาแกคิดหนึ่งนาที ว่าจะออกไปดีๆหรือจะต้องให้ใช้วิชาเล่นงาน จนแกไม่มีอำนาจคุณไสยคุ้มครองตัวโดนปอบซ้อนปอบกัดกินเครื่องในที่ร่างของแกซึ่งทิ้งอยู่ ในกระท่อมกลางป่าละเมาะไม่มีอะไรคอยป้องกันอันตราย ปอบร้ายตกเป็นฝ่ายผงะอย่างตกใจคาดไม่ถึงว่าชายแปลกหน้าจะรู้ลึกรู้จริง ถึงที่มาที่ไปของมันอย่างละเอียดขนาดนี้แสดงว่าเขาสามารถถอดกายทิพย์ไปตรวจดูที่ซ่อนของมันได้ แต่จะเก่งถึงขั้นมีวิชาคัดอาถรรพ์ออกจากความเป็นมันได้จริงหรือเปล่าก็ยังยากจะแน่ใจการใช้วิชาคัดวิชาของอีกฝ่ายหนึ่ง เอ็งจะต้องมีวิชาแก่กล้ายิ่งกว่าข้าเป็นสิบเท่าถึงจะทำได้สำเร็จ อยากเขียนเสือให้วัวกลัวดีกว่าคำไปหลงกลเอ็งง่ายๆหรอกก็ตามใจแก ตอนนี้ครบหนึ่งนาทีแล้วถ้ายังดื้อด้านอยู่ในร่างต่อแกจะสำนึกเสียใจเนี่ยมันจะสายเกินไปนะ ปอบร้ายนี่เป็นอาจารย์อาคมขลังจัดอยู่ในทำเนียบสุดยอดนักคาถาคนหนึ่งของแถบถิ่นเขมรต่ำกัมพูชาวิชาอาคมที่มีอยู่ไม่เป็นสองรองใคร มันเก่งถึงขั้นสงบจิตเป็นสมาธิบริกรรมคาถาได้อย่างรวดเร็วเพื่อปะทะขั้นแตกหักกับหมอเวท เสียงบริกรรมมันแหบต่ำแผ่วโผยน่ากลัว เกษมก็ยืนมองอย่างอกสั่นขวัญแขวนเมื่อได้เห็นพลังอำนาจของอาคมขลังกับตาตัวเอง เพราะขณะที่มันกำลังบริกรรมตามหลักศาสตร์มืดมนดำของมัน ก็มีกลุ่มหมอกควันสีดำมาเมื่อมพวยพุ่งออกมาจากภายในร่างแล้วปกคลุมตัวเองไว้จางๆหมอเวทก็เอ่ยชมอย่างใจเย็นเออไม่เลวเหมือนกันนี่พริบตานั้นมือทั้งสองข้างของเขาก็ยกขึ้นกวัดแกว่งสลับกันไปมา เหมือนท่วงท่าร่ายรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลัทธิพราหมณ์ แต่เสียงบริกรรมมนต์เป็นบทสวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอันมีกังวานเสียงแจ่มใส กลบเสียงแหบโหยเหมือนพ่อมดของปอบร้ายได้อย่างสนิท กังวานเสียงที่เปล่งจากพลังจิตของหมอเวทเหนือกว่าอำนาจมืดเป็นสิบเท่า ปอบร้ายที่สิงอยู่ในร่างการดาเร่งบริกรรมคาถาจนถี่รัว หมายเอาชนะด้วยพลังมืดที่จารึกอยู่ในอักขระอาถรรพ์ เร่งเร้ามนต์ดำถึงขีดสุดจนเกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งจากหัวเป็นกลุ่มก้อน เหมือนข้าวตอนหุงสุกใหม่ๆอยู่ในหม้อแล้วเกิดไอร้อนเป็นควันขโมง รวมตัวเป็นงูยักษ์พุ่งเข้าฉกกัดหมอเวท ถ้ามันสัมผัสร่างได้นี่ก็จะตายอย่างไร้ทางรอด พริบตาเดียวกันนั้นก็มีวงกลมสว่างใสคล้ายๆฟองสบู่พุ่งปราดจากฝ่ามือของหมอพลังจิต ตรงเข้าโอบล้อมควันมืดไว้ในใจกลางฟองสีขาวใส แล้วพริบต่อมาฟองมหัศจรรย์อันเกิดจากพลังจิตก็หดเล็กลงเหลือเท่าอนูอากาศนำกลุ่มควันสีดำมาเมื่อมหายวับไปจากห้องโถงได้ในอึดใจเดียว ปอบร้ายสิ้นพิษสงกลายเป็นกลุ่มก้อนวิญญาณลักษณะเหมือนดวงไฟทรงกลมโตประมาณกำปั้นผู้ใหญ่ พุ่งออกจากห้องโถงหายลับไปกับความมืดยามพลบค่ำ ร่างที่เคยถูกปอบแทรกสิงล้มลงทั้งยืน เดชบุญที่ล้มฟาดลงบนโซฟาข้างหลังไม่บาดเจ็บขณะหมดสติ หมอพลังจิตร้องบอกนายเกษมให้รีบเข้ามาดูแลเมียโดยด่วน เออฉันคัดอาถรรพ์ออกจากปอบตนนั้นสำเร็จแล้ว ตอนนี้วิญญาณมันกำลังรีบกลับเข้าร่างเพื่อป้องกันปอบซ้อนปอบกัดกินตับไตไส้พุงของมันหมดโอกาสจะมาทำร้ายเมียของแกอีกแล้ว นายเกษมเข้าประคองร่างเมียไว้ แนบอกความตื่นเต้นยังไม่ทันจางหายไปไหน โอ้นี่ทำไมเห็นกับตาฉันไม่เชื่อเด็ดขาด ว่าไอ้ศาสตร์มืดมนต์ดำนี่ยังมีอยู่ในโลกนี้ อู้ทำไมปอบมันน่ากลัวขนาดนี้มันเคยดูหนังเรื่องปอบตั้งหลายภาคนึกว่าปอบเก่งแค่วิ่งหลอกคนให้ตกใจเท่านั้นน่ะ หมอเวทก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดีท่าทางอ่อนเพลียเนื่องจากเมื่อตะกี้นี้ใช้พลังจิตขั้นสูงสุดออกไปสดสดร้อนร้อน เขาก็อธิบายให้เกษมรู้ว่าปอบในหนังนะเขาสร้างเพื่อให้คนดูสนุกสนานตื่นเต้นแบบหนังไทยเท่านั้นแหละ ปอบจริงๆมันร้ายกาจกว่านั้นเป็นร้อยเท่าไม่มีการวิ่งไล่กวดใครทั้งสิ้น มันเป็นคนมีวิชาใช้อำนาจมืดเล่นงานคนจากระยะไกลได้ไม่มีการวิ่งไล่วิ่งหนีกันอย่างที่แกเคยดูในหนังไทยหรอก คนที่เล่าเรื่องนี้ชื่อคุณจรัญครับบอกว่า นายเกษมนี่เป็นเพื่อนสนิทของเขา เรื่องน่าอัศจรรย์ที่เล่าไปนั้นนายเกษมเล่าให้ฟังโดยตัวเอง ปัจจุบันภรรยาของเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ทันเสียท่าโดนปอบกินเครื่องใน หมอเวชสามารถใช้พลังจิตรักษาให้หายเป็นปกติ ดังเดิมได้ครับ